สถานีตำรวจภูธรท่าหิน จัดโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร เมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้ว นายอำเภอเมืองลพบุรี เป็นประธานปิดโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร ตามยุทธศาสตร์ชาติ ณ บ้านโพผีให้หมู่ที่ สี่ ตำบลโพเก้าต้น อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี โดยมีพันตำรวจเอกวัชระทองประเทือง ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรท่าหิน พร้อมด้วยชุดปฏิบัติการชุมชนยั่งยืน ตามยุทธศาสตร์ชาติที่ตำรวจภูธรภาค เก้า ได้มอบหมายให้สถานีตำรวจภูธรในสังกัดดำเนินงานโครงการชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร ตามยุทธศาสตร์ชาติ โดยดำเนินงานนะครับแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดในชุมชนหมู่บ้าน เสริมสร้างให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็งเข้าใจ และรับรู้ปัญหาพิษภัยที่เกิดขึ้นจากยาเสพติด กระบวนการป้องกัน แก้ไข และการบำบัดยาเสพติด โดยการมีส่วนร่วมของคนเพื่อให้เกิดขึ้นในหมู่บ้านและชุมชน เพื่อสร้างการรับรู้และก็รูปแบบการดำเนินงานในหมู่บ้าน ชุมชนเข้มแข็ง ในการร่วมกันแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืน สถานีตำรวจภูธรท่าหิน จึงได้พิจารณาคัดเลือกบ้านโพผีให้หมู่ที่ สี่ ตำบลโพเก้าต้น อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ดำเนินโครงการดังกล่าวซึ่งนะครับยังมีปัญหายาเสพติดระบาดในพื้นที่ และมีผู้ที่ต้องได้รับการบำบัดรักษาในหมู่บ้าน ที่ต้องได้รับการแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านโดยเร่งด่วน โครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหา โดยชุดปฏิบัติการชุมชนยั่งยืน ได้มีการบูรณาการร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง สาธารณสุข องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กตตร สถานีตำรวจภูธรนะครับรวมทั้งหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันดำเนินงานตลอดระยะเวลา หก เดือน หลังจากนั้นนะครับได้ดำเนินการส่งต่อความยั่งยืนให้กับพื้นที่เป้าหมาย เพื่อติดตามประเมินผลอย่างสม่ำเสมอต่อไปครับ